ผักเหลียงนะคะ ซื้อมาแล้วก็เอาน้ำใส่ กระแทกกระแทก ทิ้งไว้ สักสองสามน้ำนะคะ แล้วพอ พอน้ำที่สามนะคะ ก็เอา เบกกิ้งโซดาใส่ค่ะ หรือน้ำ ขยำใบรางจืดใส่แล้วก็กระแทกกระแทกค่ะ ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อล้าง ฝุ่นละอองสารพิษเหลียงเนี่ยนะคะ เขามีคุณค่าทาง โภชนาการมากมายนะคะ ช่วยบำรุงเส้นผม สายตา เส้นเอ็น เสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะคะ ลดปัญหา โรคกระดูกพรุน กระดูกบาง เพราะว่าเขามีแคลเซียมสูง ป้องกันการแข็งตัวของเลือด มีวิตามินเอสูง บำรุงสายตา ลดความเสี่ยงของต้อกระจก ชะลอความแก่ เห็นไหมคะ ชะลอความแก่ด้วย กระตุ้นภูมิคุ้มกัน มีเบต้าแคโรทีนสูง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายกระดูกและเส้นเอ็น ป้องกันการเกิดความจำเสื่อม ลดอาการคอแห้งก็กระหายน้ำ คุณค่าเขามีมากมายนะคะ เรา ส่วนมากเนี่ย ถ้าเผื่อเราไม่ใช่คนใต้เนี่ย ก็จะไม่รู้วิธีทำ ป้าน้อง ศึกษามานะคะ นอกจากผัดไข่ ได้ แล้วยัง ยังต้มผักเหลือง กับ เอ๊ะผักเหลียงค่ะ ป้าน้องศึกษามานะคะ นอกจากผัดไข่แล้วก็ยัง ต้มผักเหลียง กะไหลบัว แล้วก็ใส่กุ้งสดค่ะ แล้วก็แกงเลียง ต้มกะทิ หอบลองห่อหมกค่ะ ผัดน้ำมันหอย ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ คุณค่าเขามีเยอะแยะ แต่วิธีทำเนี่ยส่วนมากเราก็จะกินกันแต่ผัดไข่ วันนี้ป้าน้องก็จะเพิ่มโปรตีนดีและไขมันดี โดยใช้ถั่วห้าสีและพริกแดงช่วยปอกกระเทียมเราจะล้างน้ำ
ป้าน้อง
ให้เกลี้ยงนะคะ เขาจะมีเชื้อรา ล้างแล้วก็เอามือขยำขยำสักสี่ห้าครั้ง นะคะ อันนี้ป้าน้องก็เตรียมไข่สองฟอง จะเห็นไหมคะ ไข่เนี่ยค่อนข้างสด สังเกตยังไงไหมคะ เวลาซื้อเนี่ย ผิวเขาจะ นวลนวล ไม่ ไม่มันนะคะถ้าเผื่อมันไข่เก่าแล้วฟองอากาศเขาเนี่ยจะจะพองน้อยที่สุด ถ้าถ้าเผื่อฟองอากาศที่อยู่ข้างบนนะคะด้านป้านเนี่ย ถ้าเผื่อมันเยอะเนี่ยก็ไข่เก่าค่ะเนี่ยแล้วต่อยมาไข่แดงเนี่ยก็จะนูนค่ะถ้าเผื่อเป็นไข่เก่ามันมันก็จะแบนราบ นะคะมันก็จะบอกว่ามันเก่าใหม่แค่ไหนถ้าเผื่อมันนูนอย่างเงี้ย ยิ่งนูนมากเนี่ยค่ะก็ก็จะไข่ใหม่ นะคะ ป้าน้องก็จะต่อยใส่ชามก่อน พอระวังนะคะถ้าเผื่อไปต่อยใส่ในกระทะบางทีมันเสียเนี่ยของก็จะเสียไปเลยเราก็ต่อยใส่นี้แล้วเดี๋ยวก็เอาซีอิ๊วขาวใส่หน่อยค่ะ แล้วก็ตีจะหั่นกระเทียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำแล้วนะคะตั้งน้ำ นะคะแล้วเอาเกลือใส่ไปหน่อยก็เอาน้ำมันใส่ไปหน่อยเดี๋ยวลวกผักเหลียงค่ะ เพราะว่า ไม่งั้นต้องใช้เวลาผัดนานนะคะใส่น้ำมันเพื่อให้มันแวววาวเกลือเพื่อให้ ผักเหลียงเนี่ยเขียวเดี๋ยวเสร็จแล้วก็มานอกน้ำนะคะพอน้ำร้อนน้ำร้อนจัดนะคะเดี๋ยวเอาผักผักเหลียงลงไปนะคะ แล้วก็คนประมาณสักห้านาทีค่ะ พอสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเอามานอกน้ำเย็น เนี่ยค่ะพอ พอเริ่มสุกก็เอามานอกน้ำเย็นค่ะเพื่อให้เขาเขียวสดแล้วหยุดความร้อนค่ะ นะคะเราใส่น้ำมันมาเห็นไหมคะผักจะวาว ต้องให้แห้งนะคะเดี๋ยวใส่แห้งค่ะแล้วให้แห้งใส่น้ำมันลงประมาณสองช้อนชาค่ะ แล้วตะแคงกระทะอย่าลืมนะคะกระทะต้องหัน หูเข้าข้างในค่ะแล้วหรี่ไฟ ปานกลางนะคะเจียวกระเทียมค่ะเดี๋ยวตักไข่ลงไปนะคะใส่ไข่ลงไปแล้วเอาทัพพี ตีตีมันค่ะ ไฟ อ่อนๆนะคะ เครื่องที่ผัดลง เขี่ยไข่ไว้ข้างๆค่ะแล้วใส่ผักเหลียงที่ลวกแล้วลง แล้วก็เติม เติมรสเอานะคะ เนี่ยนะคะ ก็เอา เนี่ย ผักลงมาเอ๊ะเอาไข่เนี่ยลงมาผัด เห็นไหมคะ ป้าน้องจะเล่นสีหน่อย เล่น โปรตีนดีไขมันดีแล้วก็เล่นสีสันหน่อย
เห็นไหมคะ
ผัดผักเหลียงป้าน้องก็จะเสร็จแล้วนะคะ ป้าน้องจะเน้นไข่นิดนึงใส่ไข่ไปสองฟองค่ะ แล้วก็ เอ่อจะใส่พริกเข้าไปเพื่อให้สีสันน่ากินค่ะแล้วใส่ถั่วห้าสีเพิ่มโปรตีนดีและไขมันดีค่ะ ทำกับข้าวเนี่ย ก็ต้องนึกถึงคุณค่าทางด้านโภชนาการ ตลอดจนวิธีล้างผัก ล้างเนื้อเนี่ย ก็ต้องทำให้ถูกวิธีค่ะ ผักก็ต้อง ล้างก่อน แล้ว แล้วมาเด็ด ใบอ่อนๆ แล้วก็มันยาวไปมันใหญ่ไปก็ฉีกๆออกค่ะปลาสลิดนะคะเวลาเลือกซื้อเนี่ย ต้องเลือกซื้อ เอ่อดูว่าเขา ใส่สารหรือผงชูรส มากเกินไปหรือเปล่า ป้าน้องจะเลือกซื้อเจ้าที่ มีเจ้าประจำค่ะเขาจะเลือกแต่ของดีๆ แล้วก็ เซฟที่สุดนะคะ พอได้มาเราก็จะมา ตัดคีบตัดหาง ตัดคีบตัดหางออกแล้วก็ล้างน้ำค่ะเพราะเวลาเขาตากเนี่ยมันอาจจะมีแมลงวันหรืออะไรตอมไม่รู้ว่า เขามีที่ปิดหรือเปล่านะคะป้าน้องก็จะเอาปลาสลิดเนี่ยนะคะมาล้างน้ำน้อยๆหน่อยค่ะ แล้วก็เปิดน้ำเนี่ย ให้เข้าไปในท้องเขานะคะ เนี่ย เผื่อเขามี สารอะไร เจือปนอยู่บางทีถ้าเผื่อมันเขาตากไม่ดีมันจะมีหนอนนะคะล้างน้ำน้อยๆนะคะ อย่าล้างน้ำเยอะนะคะน้ำในปลาออกมาจะทำให้เขาจืดค่ะวางลงบนเขียงนะคะเอามีดเนี่ยนอนตะแคง แล้วก็เฉือนบั้งค่ะ ข้างละสาม สามอันเวลาไปทอด หนังเขาจะได้ เอ่อ ไม่ ไม่ติดกันแล้วก็จะเปิดให้เห็นเนื้อข้างในค่ะน้องบั้งเสร็จแล้ว ล้างเสร็จแล้วก็มาบั้งบั้งเสร็จแล้วก็จะ เอามาวางในตะแกรงนะคะแล้วเอาหัว ลงข้างล่างเพื่อให้น้ำเนี่ยเขาไหล นะคะแล้วมีที่รองข้างล่าง เพื่อให้น้ำไหลเขาจะได้แห้งหรือหมาดเร็วๆค่ะ
เอาปลาสลิดนะคะเอาใบตองรอง แล้วก็ อบเตาไร้น้ำมันค่ะป้าน้องจะไม่ทอด ตั้ง ตั้งเวลานะคะ เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบองศา เอ่อใช้เวลาสิบนาทีค่ะ ห้านาทีนะคะป้าน้องเอามากลับแล้วเปลี่ยนใบตองค่ะ อันนี้เขาไม่เหลืองนะคะแต่เขาสุกนะคะ ถ้าเผื่อทอดเขาจะเหลือง ป้าน้องไม่ชอบน้ำมันเท่าไหร่ ตอนนี้พยายาม ควบคุมหนักเลยค่ะ เพราะว่า รู้สึกมันจะผิดปกติ เจอครั้งแรกไตรกลีเซอไรด์ พันแปดร้อยหกสิบ เขาให้แค่ร้อยห้าสิบ กินยากินอะไรก็ไม่ลงนะคะ ต้องคุมอาหารอย่างหนักเลยค่ะ เมื่อคราวที่แล้ว เดือน สักเดือนกว่าๆเนี่ยไปตรวจไตรกลีเซอไรด์จาก พันสองร้อยสามสิบ ลดเหลือสองร้อย สามค่ะ คอเลสเตอรอลก็ลดลงค่ะ คุมอาหารเนี่ยค่ะ แล้วก็ออกกำลังกาย พยายามใช้น้ำมันใช้ของทอด พยายามกินข้าวให้น้อยลง วันนี้กินข้าวต้มนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอ่อ ใบเหลียงผัดไข่ นะคะ ใส่ถั่วห้าสี แล้วก็ปลาสลิดป้าน้องอบหม้อไร้ควันนะคะ ร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ป้าน้องเขามีมันอยู่แล้วนะคะ ป้าน้องไม่ชอบทอด ไปทอดแล้วมันเพิ่มน้ำมัน อบเตาไร้น้ำมันเนี่ย เดี๋ยวจะ เห็นไหมคะที่ผ่าไว้ เราตะแคงมีดแล้วเขาเนื้อเขาจะประเยอะ มันสวยน่ากินค่ะ